สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูนัทอีกครั้งนะคะ วันนี้ครูนัทก็จะพาเด็กๆ มาทำกิจกรรมเกมการศึกษาในหน่วยสัตว์ค่ะ เกมการศึกษาในวันนี้มีชื่อว่า เกมจับคู่ภาพกับเงาของสัตว์ค่ะ เรามาเริ่มกันที่ข้อที่ 1 เลยค่ะ ภาพใดเป็นภาพเงาของเป็ดคะ ระหว่างข้อกอไก่ กับข้อขอไข่ค่ะ ดูออกไหมเอ่ย เก่งมากค่ะ คำตอบคือ ข้อขอไข่นั่นเอง ต่อไปข้อที่ 2 ข้อใดเป็นภาพเงาของช้างคะ ระหว่างข้อกอไก่กับข้อขอไข่ค่ะ ข้อไหนนะ เก่งมากค่ะ คำตอบคือ ข้อกอไก่นั่นเอง ต่อไปข้อที่ 3 ข้อใดเป็นภาพเงาของแมวคะ ระหว่างข้อกอไก่ กับข้อขอไข่ค่ะ ตอบได้ไหมเอ่ย เก่งมากค่ะ คำตอบคือ ข้อขอไข่นั่นเอง ต่อไปข้อที่ 4 ค่ะ ข้อใดเป็นภาพเงาของหมูคะ ระหว่างข้อกอไก่ กับข้อขอไข่ค่ะ ตอบได้ไหมเอ่ย เก่งมากค่ะ คำตอบคือข้อกอไก่นั่นเอง ข้อที่ 5 ข้อใดเป็นภาพเงาของงูคะ ระหว่างข้อกอไก่กับข้อขอไข่ค่ะ ดูออกไหมเอ่ย เก่งมากค่ะ คำตอบคือ ข้อกอไก่นั่นเอง ต่อไปข้อที่ 6 ข้อใดเป็นภาพเงาของสิงโตคะ ระหว่างข้อกอไก่กับข้อขอไข่ค่ะ ข้อไหนนะ เก่งมากค่ะ คำตอบคือข้อกอไก่นั่นเอง ต่อไปข้อที่ 7 ข้อใดเป็นภาพเงาของกระต่ายคะ ระหว่างข้อกอไก่กับข้อขอไข่ค่ะ ข้อไหนนะ เก่งมากค่ะ คำตอบคือข้อกอไก่นั่นเอง ต่อไปข้อที่ 8 ข้อสุดท้ายแล้วค่ะ ข้อใดเป็นภาพเงาของปลาคะ ระหว่างข้อกอไก่กับข้อขอไข่ค่ะ ข้อไหนนะ เก่งมากค่ะ คำตอบคือข้อกอไก่นั่นเอง เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ สนุกไหมคะ สำหรับวันนี้ครูนัทขอจบกิจกรรมเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในหน่วยหน้า สวัสดีค่ะ